ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สล็อตสดุดีสองซุปเปอร์ซับหงส์ไม่มีคุณคงไม่มีเรา ดาวินถูกสับแหลกจากผลงานยิงหมูหกเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเสมอแอสตันวิลล่าสองต่อสองจนต้องมาเคลื่อนไหวทางโซเชียลมีเดีย ขณะที่เอลเลียตเผชิญซีซั่นโอกาสลงสนามน้อยส่วนหนึ่งเพราะความผิดพลาดใน เอฟ เอ คัพรอบสี่จนทีมแพ้พลีมัธศูนย์ต่อหนึ่งร่วงตกรอบ แต่แมตช์สำคัญที่พาร์คเดอะแพรงผลลัพธ์ต่างออกไปหอกอุรุกวัยกระโดดชนกับมาร์กินโญสปรากหลังเปแอสเชแย่งครองบอลชนะแล้วไหลถวายผ่านแก่มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเอ็ด ปี วางเท้าซัดประตูโทนด้วยสัมผัสแรก อิทธิพลของสองซุปเปอร์ซับที่แสดงออกมาคือสัญญาณฟ้าหลังฝนว่าทั้งคู่สภาพจิตใจเข้าที่เข้าทางแล้ว ตอนหลังเกมพบแอสตันวิลล่าอย่างที่ทราบว่าดาวินอยู่ในสถานการณ์ยากลำบาก แต่เมื่อคืนเขาแสดงให้เราเห็นอีกครั้งแล้วว่าสำคัญกับทีมขนาดไหน การเปิดปากในงานแถลงข่าวหลังเกม กรณีเอลเลียตก็เคยถามเขาว่าหงุดหงิดผมบ้างไหม เพราะได้ลงเล่นแค่ ห้า นาทีเท่านั้นต่อเกม รวมถึงคืนวานด้วย ก็อยากชื่นชมไปยังพวกเขาที่ลงมาแล้วสร้างอิทธิพลกับทีมได้ขนาดนั้น ทั้งเป็นคำชมต่อทีมงานเบื้องหลัง เพราะพวกเขาต้องทำให้นักเตะชุดสองพร้อมลุยตลอดเวลา และผู้เล่นก็แสดงให้เห็นในสนามเช่นกัน ดาวินซีซั่นนี้ลงสนาม สามสิบเจ็ด เกมทำไป หก ประตู หก แอสซิสต์ ขณะที่เอลเลียตยิ่งน้อยลง สิบแปด เกมเท่านั้นจากทุกรายการทำไป สี่ ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ เจมี่ คาราเกอร์ ตำนานกองหลังลิเวอร์พูลแสดงทัศนะเกมอดีตต้นสังกัดบุกชนะปารีสแซงต์แชร์กแมง หนึ่งต่อศูนย์ คือหนึ่งในการปล้นครั้งใหญ่ที่สุดของประวัติศาสตร์ฟุตบอล สถิติเกมที่ปาร์คเดอะแพรงเปิดเผยเปแอสเชครองบอล หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างโอกาสยิง ยี่สิบแปด ครั้ง แถมมีควีชาควารัสเคเลียส่งลูกตุงตาข่าย โดนจับล้ำหน้าเพียงปลายเท้า ฝั่งหงแดงสร้างโอกาสเพียง สอง ครั้งแต่เพียงพอเป็นประตูชัยในนาทีที่ แปดสิบหก โดยตัวสำรองฮาวิเอลเลียตกุมความได้เปรียบกลับแอนฟิลด์ หลุยส์ เอ็นรีเก้นายใหญ่เปแอสเชสัมภาษณ์หลังแข่งทีมของเขาเจอผลการแข่งขันที่ไม่ยุติธรรม และคาราเกอร์อดีตแข้งลิเวอร์พูลเห็นคล้ายกัน ลิเวอร์พูลไม่ใช่แค่เอาตัวรอดไปได้แต่มันเป็นหนึ่งในการปล้นครั้งใหญ่ที่สุดที่คุณจะได้เห็นในโลกฟุตบอล เจ้าของสถิติลงสนามมากสุดอันดับสองของลิเวอร์พูลเริ่มกล่าว ผมไม่สามารถเชื่อในสิ่งที่ได้เห็นเปแอสเชโชว์ฟอร์มสุดยอด พวกเขาโจมตีใส่ลิเวอร์พูลอย่างหนักคืนนี้อลิสซอนเบเกอร์ไม่ได้แค่เซฟช่วยทีม แต่เขามีฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดภายใต้สีเสื้อลิเวอร์พูล หากลิเวอร์พูลก้าวไปคว้าแชมป์ซึ่งพวกเขามีโอกาสอย่างมาก ฟอร์มของอลิสซอนในวันนี้จะถูกจดจำไปอีกหลายปี ดีแอตเลติกฟุตบอลรายงานว่าแม้ลิเวอร์พูลจะเอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงหนึ่งต่อศูนย์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาและกุมความได้เปรียบในเกมเลกแรกไปแล้วแต่ผลงานในสนามของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในเกมนี้ก็นับว่าน่าใจหายเช่นกัน โอกาสยิงศูนย์ครั้งเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งศูนย์ครั้งสร้างโอกาสศูนย์ครั้งเสียบอลสิบเอ็ดครั้งชนะในการดวลบอลศูนย์ครั้งครอสบอลสำเร็จศูนย์ครั้งแพ้แท็กเกิลแปดต่อแปดครั้ง แพ้การดวลบอลสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดครั้ง เกมนี้คนที่เล่นงานซาลาห์ชนิดที่ว่าอยู่หมัดเลยก็เห็นจะเป็นนูโน่ เมนเดสแบ็กซ้ายของเปแอสเชรายนี้ที่เกมนี้ไปไหนไปด้วยและอาจจะตามซาลาห์เข้าไปในห้องน้ำเลยด้วยในช่วงพักครึ่งเพราะไม่ว่าจะสลัดยังไงก็สลัดไม่ออกยันถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามเลยทีเดียว ชื่นชมอาร์เนอร์ที่กล้าที่จะตัดสินใจและไม่เสี่ยงหวังพึ่งทีเด็ดทีขาดและหวังให้ซาลาห์เป็นตัวตัดสินเกมอีกต่อไปแล้วและขยับเขาออกไปในนาทีที่แปดสิบหกโดยการเอาฮาวิเอลเลียตเข้ามาแทนและเอลเลียตก็ยิงประตูชัยหลังจากอยู่ในสนามเพียงแค่สี่สิบเจ็ดวินาทีเพียงเท่านั้นนับว่าเป็นหนึ่งในเกมที่เราไม่ค่อยจะเห็นมากเท่าไหร่ที่ซาลาห์จะทำอะไรไม่ได้เลยแบบนี้นะครับและดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลเองก็กำลังมองหาแบ็กซ้ายคนใหม่อยู่นะนูโน่ เมนเดสชื่อนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียว ฟุตบอลออน ที เอ็น ที สปอร์ตรายงานสถิติฮาวิเอลเลียตปะทะปารีสแซงต์แชร์กแมงเก้านาทีในสนามถูกเปลี่ยนตัวลงมาในนาทีที่แปดสิบหกสัมผัสบอลสามครั้งจ่ายบอลสำเร็จหนึ่งครั้งต่อหนึ่งครั้งชนะแท็กเกิลหนึ่งครั้งโอกาสยิงหนึ่งครั้งหนึ่งประตู ต้องยกเครดิตให้กับทุกคนในทีมทั้งหมดคุณจะเห็นได้ว่า เปแอสเช เริ่มเหนื่อยเล็กน้อยในช่วงท้ายเกมและนั่นเป็นเพราะความขยันของทีมของเรา แน่นอนว่าพวกเขาสร้างโอกาสได้มากมายแต่ต้องขอบคุณชายที่ชื่อว่าอลิสซอนเบเกอร์และเกมรับที่ทำให้เราไม่เสียประตู บอกตามตรงนะผมไม่สามารถหาคำพูดที่เหมาะสมมาบรรยายถึงฟอร์มของเขาได้เขาเป็นคนที่น่าทึ่งมากๆเป็นคนที่เก่งที่สุดของโลกเขาแสดงให้เห็นถึงเรื่องนั้นได้ในทุกนัดเขาช่วยให้เรารอดตายได้หลายเกมส่วนคืนนี้มันก็เป็นโอกาสที่ผมจะได้ตอบแทนเขาถ้าไม่มีเขาแล้วล่ะก็ผมก็ไม่รู้ว่าเราจะเป็นยังไงก็หวังว่าเขาจะช่วยเซฟแบบนี้ต่อไปได้เรื่อยๆและหวังว่าเราจะทำประตูต่อไปได้เรื่อยๆนะ และมันเป็นหน้าที่ของผมที่ไม่ต้องการที่จะโยนโอกาสนั้นทิ้งไป และโชคดีที่มันเข้าประตูไปในที่สุดเอลเลียตจังหวะยิงประตูคือต้องเขาจริงๆมุมนั้นมันต้องเอลเลียตเลยถ้าไม่ใช่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็ต้องเขาเพราะเท้าซ้ายของเอลเลียตมีความเด็ดขาดมากๆในเรื่องการยิงประตูลูกนี้ชื่นชมดาร์วิน นูนเญซที่พักบอลและแอสซิสต์มาให้และมันสมบูรณ์แบบจริงๆสำหรับประตูชัยในเกมนี้ครับ ฟุตตี้แอคคูมูเลเตอร์รายงานว่าจากชัยชนะเหนือปารีสแซงต์แชร์กแมงหนึ่งต่อศูนย์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เนอร์นั้นกลายเป็นทีมที่สามารถเอาชนะทีมแชมป์เก่าในลีกอย่างอังกฤษ สเปน เยอรมนีและฝรั่งเศส โดยไม่เสียประตูเลยแม้แต่ลูกเดียวในฤดูกาลนี้แมนซิตี้ทั้งไปและกลับ สองต่อศูนย์ เรอัลมาดริดเหย้า สองต่อศูนย์ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นรายการเหย้า สี่ต่อศูนย์ เปแอสเชรายการเยือน หนึ่งต่อศูนย์ สำหรับเกมกับเปแอสเชเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าศึกษาเลยทีเดียว เพราะแท็กติกที่อาร์เนอร์ใช้มันค่อนข้างสมบูรณ์แบบอีกครั้ง หลังจากที่เขาเปิดเผยหลังจบเกมว่ามันก็คล้ายๆกับการเล่นกับแมนซิตี้ หากคุณไปสู้ในเรื่องการครองบอลและพยายามบุกเข้าใส่ อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีนักแต่ถ้าเล่นแบบรัดกุมเกมรับมีวินัยสูงไม่แตกแถวและรอโอกาสสวนกลับก็อย่างที่เห็นขอแค่จังหวะเดียวเท่านั้นจริงๆ ชื่นชมการเปลี่ยนตัวของอาร์เนอร์ในการถอดหลุยส์ ดิอาซและดิโก้โชต้าออกไปในนาทีที่ หกสิบเจ็ด และส่งเคอร์ติสโจนและดาร์วิน นูนเญซลงมาแทน เพราะโจนจะทำให้แดนกลางมีโอกาสครองบอลมากขึ้น ส่วนนูนเยสอย่างที่เห็นเลยช่วยในเรื่องการปะทะกับแนวรับของคู่แข่งได้ดีจริงๆและการเลือกวาตารุเอ็นโดลงมาแทนไรอันกราเฟนแบกในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ในสภาพที่น่าจะหมดแรงในการไล่บอลแล้ว และการตัดสินใจเอาโมฮัมเหม็ดซาลาห์ออกส่งฮาวิเอลเลียตฮีโร่ในการทำประตูเกมนี้ลงไปทดแทน นับว่าเป็นการแก้เกมและปรับแท็กติกที่ได้ผลอีกครั้งนะครับ อลิซอนเปลือยใจโตมาแบบมีอองรีเป็นไอดอลอลิสซอนเบเกอร์ผู้รักษาประตูลิเวอร์พูลเจ้าของตำแหน่ง Man of the Match แชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีม นัดแรกที่ชนะปารีสแซงต์แชร์กแมง หนึ่งต่อศูนย์ วันนี้ บอกสมัยเป็นละอ่อนดูแต่เกมถ่ายทอดสดของอาร์เซนอล ดังนั้นมีดาวเตะคนโปรดคือเธียรี่อองรี อองรีคือตำนานกองหน้าปืนใหญ่ต้นทศวรรษ สองพัน กวาดแชมป์เกือบทุกรายการแก่สโมสร ครองสถิติยิงสะสมมากสุด และสร้างแรงบันดาลใจแก่นักเตะรุ่นหลังหลายต่อหลายคนด้วยลีลาบนสนามแน่นอนหนึ่งในนั้นคือแข้งวัย สามสิบสอง ปีจากแผ่นดินแซมบ้า ต่อให้สมาชิกครอบครัวจะปลุกปั้นเขาเป็นผู้รักษาประตูมาแต่แรกก็ตาม แกคือแรงบันดาลใจแก่ผู้เล่นหลายคนในรุ่นของผมเป็นตำนานแข้งด้วย การเปิดปากผ่าน ซี บี เอส Sport อย่างแรกคือระหว่างที่ผมโตมาดูเกมของอาร์เซนอลบ่อยมาก น่าจะช่วงต้นทศวรรษ สองพัน ที่แกโลดแล่นอยู่ สมัยนั้นมีทีมเดียวที่ถ่ายทอดออกฟรีทีวีในบราซิล คุณสมบัติดังกล่าวทำให้ผู้เล่นคนโปรดของอลิซอนคืออองรีเล่นเอาอดีตแข้งที่แบบนี้บางทีเล่นดีแต่แพ้บางครั้งเล่นแย่กลับชนะ สถิติยิง สองต่อยี่สิบเจ็ด ยิงตรงกรอบ หนึ่งต่อสิบ ที่ปาร์คเดอะแพรงเมื่อคืนวันพุธก็เป็นอีกครั้งที่บอกกับเราอย่างนั้นลิเวอร์พูลมีเกมที่สู้ปารีสแซงต์แชร์กแมงไม่ได้เลย หลังจากเกมครึ่งแรกผ่านไปเพียงไม่ถึง สิบ นาที เกมก็ตกเป็นของเจ้าถิ่นทั้งหมดท่ามกลางเสียงเชียร์กดดันจากแฟนบอลเกือบ ห้าหมื่น ชีวิต ฤดูกาลนี้มีเพียงไม่กี่เกมที่เราเห็นสภาพของลิเวอร์พูลเป็นอย่างนี้ คือตั้งเกมไม่ได้ต่อกันไม่ติด ถูกกดให้ต้องเป็นฝ่ายรับอยู่ข้างเดียว อาจจะหนักยิ่งกว่าครึ่งหลังของเกมบีบหัวใจวันที่พบกับวูฟแฮมตันวันเดอร์ด้วยซ้ำ การเล่นร่วมกันระหว่างกองกลางทั้ง สาม คนของเปแอสเชไหลลื่นหนักแน่นเต็มไปด้วยพลังชั้นเชิงและการสร้างสรรค์ ฟาเบียนลูอิส ชูเอาเนเวส และวิตินยาควบคุมทุกอย่างเบ็ดเสร็จ แย่งบอลกำกับจังหวะสร้างเกมข่มแดนกลางหงแดงมิด เป็นเกมที่อเล็กซิสแมคอลิสเตอร์ ไรอันกราเฟนแบก และโดมินิกโซโบสไลแพ้ในแดนกลาง ปะทะแพ้จังหวะแพ้ บอลแรกบอลสองเป็นรอง การส่งผ่านบอลติดติดขัดขัด เสียบอลทียิบทั้งถูกแย่งและส่งกันผิดพลาดไปเอง บอลไปไม่ถึงแดนหน้าที่ก็เต็มไปด้วยการเสียบอลเช่นกัน ทั้งหลุยส์ ดิอาซ ดิโก้โชต้า หรือกระทั่งโมฮัมเหม็ดซาลาห์เองก็ไม่เว้น สถิติการผ่านบอลเข้าเป้าของลิเวอร์พูลต่ำจนน่าตกใจคือราวๆ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือทุกๆการผ่านบอลสี่ครั้งจะพลาดเป้าหนึ่งครั้ง การรับส่งบอลน้อยกว่ากันเกินเท่าตัว บอลสั้นไม่ทำงานบอลยาวไม่ได้ผล การสร้างเกมมีปัญหาแดนหน้าเก็บบอลไม่ได้ทำอันตรายใดๆต่อเกมรับเจ้าถิ่นไม่ได้เลย ยิ่งช่วงท้ายครึ่งแรกนักเตะลิเวอร์พูลถูกกดดันให้ต้องลงมาช่วยเกมรับหน้าเขตโทษทั้ง สิบเอ็ด คน เรื่องคาใครสักคนเอาไว้กลางสนามเพื่อเล่นโต้กลับลืมไปก่อน นาทีนั้นเอาตัวให้รอดจากสถานการณ์วิกฤตให้ได้ก่อน เป็นเกมที่หนักหนาจริงๆ และถ้าไม่ได้ความเหนียวหนึบสุดขีดของอลิสซอนเบเกอร์ช่วยเอาไว้ ทำนบก็พังไปแล้ว โดยเฉพาะจังหวะยิงของควาลัสเคเลียที่บอลฉลับอีบูโกนาเต้เปลี่ยนทางพุ่งเรียดและแรง แต่ยังรีบล้มตัวปัดมือเดียวได้ เป็นปฏิกิริยาที่รวดเร็วเหลือเชื่อยังไม่รวมความนิ่งและเยือกเย็นในจังหวะป้องกันอื่นๆอีก จังหวะหลุดเดี่ยวของเดมเบเล่ จังหวะยิงของควาลัสเคเลีย หรือจังหวะสับไกของบาโกล่า วี เอ อาร์ ยังเข้ามาช่วยลิเวอร์พูลไว้จากประตูสุดสวยของควาลัสเคเลีย ที่ดาวเตะจอร์เจียล้ำหน้าแค่น่องส่วนล่างนิดเดียว ขณะที่จังหวะใช้แขนดันบาโกล่าของโกนาเต้ พอจะพูดได้ว่าโชคดีที่เมื่อพิจารณาร่วมกับทีม วี เอ อาร์ แล้ว ดาวิเดมาซายืนยันคำตัดสินเดิมว่าไม่ฟาวล์เมื่อไม่ฟาวล์โกนาเต้ก็รอดพ้นจากการถูกไล่ออกจากกฎเกณฑ์ด็อกโซขัดขวางการทำประตูของฝ่ายตรงข้ามอย่างชัดเจน ทีมของหลุยส์ เอ็นริเก้แสดงให้เห็นว่าพวกเขาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมและน่ากลัวอย่างไร มันสมกับผลงานชนะมาแล้ว สิบ เกมติดต่อกันและชนะ สิบเก้า เสมอ หนึ่ง จาก ยี่สิบ เกมหลังสุดทุกรายการ กระหน่ำโหดยิง เจ็ด ประตูในเกมเดียว สอง ครั้ง ยิง ห้า ประตูในนัดเดียว หนึ่ง ครั้ง และถล่ม สี่ ประตูในเกมเดียวอีก หก นัด เท่ากับว่า เปแอสเช ยิงคู่แข่งไม่ว่าจะหน้าไหนรายการใด สี่ ประตูขึ้นไปถึง เก้า จาก ยี่สิบ เกมหลังสุดทุกรายการ หรือเกือบครึ่งหนึ่งที่ลงสนาม เกมรุกของยักษ์ใหญ่แห่งปารีเซียงดูอันตรายจริงๆ มีชีวิตชีวา ความรู้สึกกดดันจากการถูกข่มขู่คุกคามรุนแรงมาก แต่ก็นั่นแหละครับฟุตบอลมันก็แบบนี้ ทุกคนต่างเคยมีวันของตัวเองและเช่นเดียวกัน ไม่มีใครรอดพ้นจากวันแย่ๆ หรือกระทั่งวันดวงแตก มันบอกกับเรามาตลอดนับตั้งแต่วันแรกที่โลกได้รู้จักกับมัน คุณก็เคยผมก็เคย เราทุกคนต่างก็เคยลิ้มรสมัน ความรู้สึกนี้อาจไม่เสมอไปหรอกนะครับ แต่ฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้จริงๆ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ